โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ในเกม Pokemon Trading Card Game Online นะครับ หรือ Pokemon ที ซี จี Online นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ cast นานนะ เพราะว่าติดสอบแล้วก็ มีธุระนู่นนี่นั่นโน่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมา cast แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดเรื่องการสอบอะไรอีกนะครับ สัปดาห์นี้ก็อาจจะยังไม่ว่างลงพวก Minecraft เนาะ อ่า แล้วก็ผมไป ทำการ เก็บเหรียญ เห็นไหมได้ สามร้อยแปดสิบเก้า เหรียญแล้วนะครับ แล้วก็มีตั๋ว สิบเก้า ใบ Event Ticket เนาะ แต่ทีเนี้ยตังอ่ะ ผมเอาไปซื้อนี่หมดแล้ว นี่ครับ แพ็ค Sword and Shield ก็ทั้งหมดซื้อมาก็ซื้อมาจนครบ สิบ อันนะครับ ก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป part หนึ่งผมจะขอเปิดซองการ์ด part ละสิบซองนะครับ โดยที่จะเป็นซองแบบเดียวกันหมดเลยนะ ก็ก่อนอื่นเราจะมาดูความคาดหวัง ที่อยากได้ นะครับ ก็การ์ดของอ่าเซต Sword and Shield ที่อยากได้จะมี Lapras วี Max Zamazenta V แล้วก็ Zacian V นะครับ สามตัวเด่นเนาะ ใช่ปะใช่ใช่ใช่สามตัวเด่น เพราะฉะนั้นไปเปิดแพ็กการ์ดกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา นะครับ อ่า แพ็คที่จะเปิดก็นั่นแหละ บอกแล้ว ปั๊บ นะโมพุทโธธัมโมสังโฆจงได้สมาสิต้า โอ้ ตายแล้ว อือ normal rare แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ normal rare นะครับ เปิดอีก โอ้ย ดันได้กระต่าย ขอของดีๆนะ โอ้ ได้แลนเทิร์น ได้ตัวหอยเม่นได้แลนเทิร์นเฉยเลย เอามาเปิดอีก ขอสมาเซนต้าไม่ก็ซาเชียน โอ้ โกลิลันดา จบแล้ว บอกขอซามาเซนต้าไม่ก็ซาเชียน หรือลาพาสวีแม็กก็ได้ บาคุกาเมต เปิดไปกี่แพ็คแล้วเนี่ยห้าแพ็คแล้วนะครับท่านผู้ชม ปั๊บ ทำไมไอ้ด้านบนมันเหมือนเดิมเดะเลยเนี่ย มีสวิตช์มี Crushing Hammer มี candy โอ้ย เหลือสามแพ็คสุดท้ายแล้วเนี่ย โรสเลสอ่ะ มีเนียสกาล่าด้วย เอาเหลือสองแพ็คสุดท้าย เชลด้า โอ้ย ลุ้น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  บ้าแลนเทิร์นโอ้ย อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย บัฟ โอ้ เก็ตมอเก็ตมอนี่คืออะไร หมดแล้วอ่ะ จริงจังมาเนี่ยเช็คก่อน เอ้ยไม่ใช่อันนี้แพ็คการ์ด โอเคนะครับก็หมดแล้วสำหรับแพ็ค Sword and Shield เนาะ ไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะครับก็ อ่ะเฮ้ยมันบอก rare Holo Chest ขอสักหน่อยแล้วกัน ในเมื่อ ถ้าเกิดผมเปิดไอสิบใบนะไม่ได้ผมจะเปิดกล่องนี้แทน ยี่สิบเหรียญกลับ โอ้ my god โอ้ย Gold Card ด้วย โอ้ my god ได้ Gold Card เหรอ Electromagnetic Radar อุ้ย Gold Card เรามี Gold Card สองใบแล้ว อันแรกเป็นลูกอมปริศนา Gold Card ก็คือ Rare Candy กับอันนี้อีกอันนึง อุ้ย ก็โอเค ก็ถือว่าดีอะดีแล้วแหละ ได้ Gold Card สักใบก็ยังดี เปิดสิบอัน เปิดสิบซองไม่เจอของที่ต้องการเลยได้ Gold Card ก็ยังดีนะครับ <coughs> ก็แพ็คต่อไปที่หวังว่าจะเปิดก็น่าจะเป็น ของเดียก้าเนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ Minecraft ก็ว่างๆจะอัดให้เนาะรอสอบอะไรเสร็จให้เรียบร้อยก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ